สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 229 จากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ในบรรดาเหล่าสัตว์อสูรปีศาจนั้น สัตว์อสูรปีศาจที่ตัดผ่านไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติได้แล้ว เรียกได้ว่ามีสติปัญญาไม่ได้ด้อยไปกว่ามนุษย์ และเมื่อสัตว์อสูรปีศาจเข้าถึงระดับอย่างรู้ธรรมชาติพวกมันสามารถควบรวมเสียงส่งผ่านพลังงานต้นกำเนิดเพื่อสนทนากับมนุษย์ได้ ต้องเป็นสัตว์อสูรปีศาจที่อยู่ในระดับหลอมรวมธรรมชาติเสียก่อนถึงจะมีความสามารถสนทนากับมนุษย์ได้โดยตรง ส่วนสัตว์อสูรปีศาจที่ตัดผ่านไปถึงระดับผันแปรธรรมชาติได้แล้วนั้นจะมีความสามารถในการเปลี่ยนเป็นร่างมนุษย์ได้และสัตว์อสูรปีศาจที่อยู่ในระดับนี้ได้แล้วจะถูกเรียกว่าปีศาจ นอกเหนือจากเนื้อแท้ดั้งเดิมแล้วเรียกได้ว่าปีศาจก็ไม่มีอะไรต่างจากมนุษย์ แต่ถ้าใครอยากจะถามถึงความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือส่วนใหญ่แล้วปีศาจจะแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ เพราะจะอย่างไรทุกชีวิตของปีศาจนั้น เรียกได้ว่าเป็นตัวตนที่อยู่เหนือระดับผันแปรธรรมชาติไปหมดแล้วทั้งสิ้น แล้วตัวตนระดับผันแปรธรรมชาติเป็นอย่างไรน่าหรือ มองไปทั่วทั้งราชวงศ์ต้าฮั่นแล้วยังไร้ซึ่งตัวตนระดับผันแปรธรรมชาติอยู่แม้แต่คนเดียว เสี่ยวจินเจ้าไม่ใช่สัตว์อสูรปีศาจระดับแรกสัมผัสธรรมชาติหรอกหรือ แล้วนี่เจ้าทำได้ยังไงล่ะเนี่ยต้วนหลิงเทียนนั้นระบุได้อย่างรวดเร็วว่าเป็นเสี่ยวจินส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดสนทนากับเขา นี่ทำให้เขาประหลาดใจนัก ตามปกติสามัญสำนึกทั่วไปนั้นต้องเป็นสัตว์อสูรปีศาจระดับอย่างรู้ธรรมชาติก่อนถึงจะสามารถส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดเช่นนี้ได้ ดังเช่นอาวุโสเผิง แต่เจ้าเสี่ยวจินนี่ยังเป็นสัตว์อสูรปีศาจที่อยู่ในระดับแรกสัมผัสธรรมชาติเท่านั้นเอง ปะ ข้าเป็น ชั่วร้าย ตัวชั่วร้ายเสียงเจ้ยเจ้าดังเข้าหูต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง ฟังแล้วดูเหมือนเสียงของสาวน้อยวัยหัดพูดไม่มีผิดกล่าวไปก็น่าฟังไม่น้อยทอว่า ชั่วร้ายหรือ ต้วนหลิงเทียนย่อมได้ยินคำนี้ชัดเจนและนี่ทำให้เขาไม่รู้จะพูดยังไง แล้วข้าไปเป็นคนชั่วร้ายอะไรนั่นตั้งแต่เมื่อไหร่กันเล่า หรือในสายตาของเสี่ยวจินข้าจะเป็นตัวชั่วร้าย เสี่ยวจินข้าไม่ใช่คนชั่วร้ายนะต้วนหลิงเทียนใช้นิ้วทุบเบาๆไปที่หัวของเสี่ยวจินก่อนจะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง อย่างไรก็ตามเสี่ยวจินไม่คิดจะเชื่อสักนิดยังคงกล่าวยืนกรานคำพูดตัวเองออกมาชั่วร้าย เจ้าคือตัวชั่วร้าย ต้วนหลิงเทียนไร้คำจะกล่าว นี่เสี่ยวจินไปเข้าใจอะไรผิดมาหรือไม่ ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนที่ถือเสี่ยวจินอยู่ก็นึกขึ้นได้และเหม่อมองไปรอบๆตัว และหลังจากที่ได้สำรวจรอบๆแล้วเขาก็เห็นว่าตอนนี้สถานที่ตรงนี้พังพินาศเต็มไปด้วยรอยไหม้และซากต้นไม้ถูกเผาอันเป็นผลกระทบเนื่องมาจากทันสวรรค์ที่เสี่ยวจินเผชิญ และตรงนี้ยังเป็นแค่บริเวณรอบนอกของป่าแรกเริ่มเท่านั้น ทันใดนั้นเองต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ว่ามีกลุ่มคนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ถ้าทางคนกลุ่มนั้นจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จึงแห่กันมาดูให้รู้แน่ชัด เมฆลมประสานเคลื่อนคล้อย ร่างของต้วนหลิงเทียนพุ่งวุบเข้าไปในป่าแรกเริ่มชั้นในด้วยความเร็วสูง เขาไม่ได้กลัวผู้ที่กำลังมาแต่อย่างไรเพราะจากสัมผัสบอกได้ว่าทั้งหมดเป็นเพียงผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้เท่านั้นน่าจะเป็นเหล่าศิษย์สายนอกของนิกายกระบี่เจ็ดดาวที่มาฝึกฝนหรือหารายได้อะไรทำนองนั้น เขาแค่ไม่ต้องการสร้างปัญหาที่ไม่จำเป็น ชั่วร้าย ชั่วร้ายเสียงเล็กๆของเสี่ยวจินยังถูกส่งเข้ามาในหูต้วนหลิงเทียนเป็นระยะระยะและมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆท่าทางอีกมานานคงชำนาญการพูด เสี่ยวจินข้าบอกเจ้าตั้งหลายครั้งแล้วนะว่าข้าไม่ใช่คนชั่วร้ายต้วนหลิงเทียนจ้องไปยังเสี่ยวจินก่อนที่จะกล่าวด้วยน้ำเสียงดุดันถ้าเจ้ายังเรียกข้าชั่วร้ายอีกคำข้าจะทิ้งเจ้าไว้ตรงนี้แล้วหนีกลับคนเดียว ฮึเสียงเด็กสาวตัวน้อยจากเสี่ยวจินดังขึ้นอีกครั้งตัวชั่วร้ายถ้าเจ้า กล้าทิ้งข้าไว้ที่นี่พี่สาวเคอเอ๋อ จะเสียใจ ต้วนหลิงเทียนถลึงตามองเสี่ยวจินอย่างอึ้งๆอีกครั้งก่อนจะกล่าวเฮ้อแล้วแต่เจ้าเถอะ อยากเรียกข้ายังไงก็เรียกไปแล้วกัน น้ำเสียงของต้วนหลิงเทียนครั้งนี้แฝงความจนปัญญาเอาไว้ไม่น้อย เข้าไปหาอะไรข้างในหน่อยแล้วกันต้วนหลิงเทียนเหลือบมองไปยังด้านในของป่าแรกเริ่มและไหนๆก็มาแล้วก็คิดหาอะไรติดไม้ติดมือไปสักหน่อยเลยพาเสี่ยวจินเข้าไปจะได้ลองดูความสามารถเจ้าเสี่ยวจินไปด้วย ระหว่างทางก็พบเจอสัตว์อสูรจำนวนมากและทั้งหมดถูกเสี่ยวจินจัดการทั้งสิ้น ตอนนี้เจ้าเสี่ยวจินเป็นสัตว์อสูรปีศาจระดับแรกสัมผัสธรรมชาติแล้ว ดังนั้นสัตว์อสูรที่มีระดับต่ำกว่านี้ล้วนไม่มีอะไรจะมาสู้กับเสี่ยวจินได้เลย จี๊ดจี๊ดเสียงเจ้ยเจ้าของเด็กสาวตัวน้อยดังขึ้นในหูของต้วนหลิงเทียนอีกครั้งตัวชั่วร้ายข้าเก่งและน่าเกรงขามใช่หรือไม่ ไม่เลว แต่ยังไงเจ้าก็เก่งสู้เสี่ยวเฮยกับเสี่ยวไปไม่ได้หรอกต้วนหลิงเทียนพยักหน้าพร้อมกล่าวออกมาช้าๆคำกล่าวนี้ของต้วนหลิงเทียนแน่นอนว่าย่อมทำเจ้าหนูตัวน้อยขุ่นเคืองขึ้นมาสองตัวนั่นน่าหรือพวกมันสู้ข้าไม่ได้หรอก เฮ้ย ตอนนั้นพวกมันรุมข้ายังสู้ข้าไม่ได้ ตอนนี้ข้ากลายเป็นสัตว์อสูรปีศาจแล้ว พวกมันก็ยิ่งสู้ข้าไม่ได้เข้าไปใหญ่ ทว่าต้วนหลิงเทียนกลับคิดไปอีกอย่างเมื่อได้ยินคำกล่าวของเสี่ยวจิน ตอนนี้เสี่ยวเฮยกับเสี่ยวไปพบพานวาสนาของพวกมันแล้วโชคชะตาของพวกมันได้แปรเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ต่างไปจากเสี่ยวจิน นอกจากนี้เด็กสาวลึกลับหานเฉวียนในที่เสี่ยวเฮยกับเสี่ยวไปติดตามไปด้วยเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนพวกมันต้องได้รับประโยชน์มากมายหลังจากที่ได้ติดตามนางไป เกรงว่าตอนนี้พวกมันคงเป็นสัตว์อสูรปีศาจไปเนิ่นนานแล้ว ฮึมฮึม พวกมันกลับมาเมื่อไหร่ข้าจะทุบตีมัน ข้ามั่นใจว่าข้าแข็งแกร่งกว่าข้าเป็นลูกพี่หญิงเสียงเล็กๆดังขึ้นในหูของต้วนหลิงเทียนอีกครั้งและคราวนี้มันเต็มไปด้วยความมั่นใจ ลูกพี่หญิง มุมปากของต้วนหลิงเทียนกระตุกเล็กน้อยก่อนที่จะเอานิ้วไปตีเบาๆที่หัวเสี่ยวจิน ใครสอนเจ้ามาเนี่ย ข้าได้ยินพี่สาวบางคนบอกตอนที่ข้าไปเล่นที่เขาเหยากะวงกับพี่สาวเคอเอ๋อเสี่ยวจินบอกออกมา ต้วนหลิงเทียนอึ้งจนพูดไม่ออก ดูเหมือนว่าเจ้าเสี่ยวจินนี่จะถูกพวกนักเลงหญิงบนเขาเหยากะวงเสี่ยมสอนเรื่องไม่ดีมาซะแล้ว แต่สำหรับที่ต้วนหลิงเทียนพบมาอันที่จริงสตรีบนเขาเหยากะวงนั่นก็นับว่าดุร้าย สมกับเป็นนักเลงหญิงจริงๆ เวลาเขาไปเขาเหยากะวงนั้นเขาไม่เคยได้เดินสะดวกเลยสักครั้ง โชคดีที่ตอนนี้ระดับบ่มเพาะของเขาสูงแล้วเวลาไปหาลี่เฟยเขาจะใช้วิชาท่าร่างเมฆลมประสานเคลื่อนคล้อยเพื่อเร่งความเร็วเต็มที่นั่นทำให้เหล่าสตรีของขุนเขาเหยากวงไม่อาจเห็นเขาได้ชัด ถึงแม้พวกนางจะเห็นเขาแต่พวกนางก็จับเขาไม่ทัน ต้วนหลิงเทียนพาเจ้าเสี่ยวจินเข้าไปยังป่าแรกเริ่มด้านใน ตอนนี้สัตว์อสูรที่เจอก็เริ่มแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆมีแม้กระทั่งสัตว์อสูรระดับครึ่งก้าวธรรมชาติ แต่จะอย่างไรลำพังสัตว์อสูรครึ่งก้าวธรรมชาติก็ไม่พอมือเจ้าเสี่ยวจินล้วนไม่นับเป็นตัวอะไร ตัวชั่วร้ายเจ้าทำอาวุธวิญญาณให้ข้าบ้างสิ แก้วหูต้วนหลิงเทียนสั่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อโดนเสียงเล็กๆส่งตรงมาถึงหู ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนก็เผยความประหลาดใจออกมา อะไร เจ้าต้องการใช้อาวุธวิญญาณด้วยแล้วนี่เจ้าคิดจะใช้อาวุธอะไรล่ะ ขอข้าคิดก่อน หนูสีทองตัวน้อยก้ามน้อยก้านครุ่นคิดเอียงคอไปมาอย่างน่ารักหัวน้อยๆของมันส่ายไปส่ายมา และเมื่อคิดได้มันก็กล่าวขึ้นมาอย่างเริงร่า ข้าอยากได้กระบี่วิญญาณ เวลาข้าเห็นพี่สาวเคอเอ๋อฝึกกระบี่นางดูดียิ่ง กระบี่วิญญาณ ต้วนหลิงเทียนตะลึงไปเล็กน้อยทันใดนั้นในห้วงคิดของเขาก็อดปรากฏภาพพิลึกพิลั่นขึ้นมาเสียไม่ได้ ในภาพมีหนูตัวน้อยยืนสองข้ามือเล็กๆของกำกระบี่เอาไว้กวัดแกว่งกระบี่อันเท่าไม้จิ้มฟันพุ่งไปจิ้มสังหารสัตว์อสูรอย่างดุร้าย ต้วนลิงเทียนสั่นสถานไปเล็กน้อยเมื่อกลับมารู้สึกตัว นี่ถ้าเขาให้อาวุธเจ้าอันธพาลน้อยนี่ไปมันไม่ยิ่งสนมากขึ้นกว่าเดิมหรือ อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนไม่คิดขัดความต้องการของเสี่ยวจิน แล้วเจ้าต้องการกระบี่วิญญาณแบบไหนล่ะ เจ้าต้องการแบบที่ข้ากับเคอเอ๋อใช้หรือเจ้าต้องการขนาดเล็กๆให้พอดีกับเจ้าตอนนี้ ต้วนหลิงเทียนมองอย่างเจ้าหนูตัวน้อยแล้วกล่าวถามออกมา ข้าเอาอันเล็กๆอันเล็กๆดูดียิ่ง ดวงตาของหนูตัวน้อยเบิกโพลงขึ้นก่อนจะรีบส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดเข้าหูต้วนหลิงเทียนอย่างดีใจ ก่อนที่จะบ่นต่อไปอีกว่าข้าไม่ชอบแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ๆ มันอ้วนเกินไป แล้วก็ดูน่าเกลียดยิ่งนัก ข้าชอบตัวเล็กๆผอมๆสวยๆแล้วก็น่ารักเช่นนี้มากกว่า พวกพี่สาวในเขาล้วนชอบและรักข้าตอนตัวเท่านี้ ถ้าข้าตัวใหญ่พวกนางต้องกลัวข้าแน่ๆต้วนหลิงเทียนค่อนข้างอึ้งกับความคิดของเสี่ยวจิน แต่เขาก็ไม่ได้คิดไปขัดอะไรมัน เพราะแค่เพียงเจ้าเสี่ยวจินสามารถส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดได้ตั้งแต่ตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่ามันไม่ธรรมดาความสามารถในการทำความเข้าใจและพูดคุยของมันนับว่าดีเลยทีเดียว แต่เขาก็เข้าใจดีว่าที่เสี่ยวจินบ่นนั้นหมายถึงอะไร ก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่หากเขาหลอมกระบี่ขนาดปกติให้มันเวลามันจะใช้กระบี่นั่นมันก็ต้องขยายร่างให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะถือได้ แต่ดูท่าแล้วเจ้าเสี่ยวจินจะไม่ชอบขยายขนาดตัวด้วยเหตุผลที่เขาเองก็ไม่สามารถทำความเข้าใจได้จริงๆสหายตัวนี้นี่ช่างเอาแต่ใจนักต้วนหลงเทียนส่ายหัวไปมาก่อนที่จะมองไปยังร่างกลมๆตัวนิดเดียวของเสี่ยวจินแล้วกล่าวออกมาข้าละสงสัยจริงๆตรงไหนของมันกันที่เรียกว่าผอม แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนไม่กล้าพูดออกมา ตอนนี้สหายน้อยนี่เป็นถึงสัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติแล้วเกิดพูดจาไม่เข้าหูแล้วมันโมโหขึ้นมาจะให้เขาทำไงล่ะ ยิ่งเกิดมันขยายร่างใหญ่ขึ้นแล้วทับเขากระทั่งลงมือกับเขาเขาไม่ต้องกลายเป็นปุ๋ยอยู่ในป่านี่หรือไง เอาล่ะ งั้นข้าจะทำกระบี่วิญญาณที่เหมาะสมกับเจ้าโดยเฉพาะต้วนหลิงเทียนพยักหน้าและรับปากนาง ดวงตาเล็กของหนูน้อยทอประกายเรืองวูบมันลุกขึ้นยืนสองขาก่อนที่จะตบมือรัวๆกล่าวคำส่งเสียงเล็กๆออกมาอย่างตื่นเต้นดียิ่งนัก ตัวชั่วร้ายเจ้าดียิ่ง เอาล่ะข้าจะเริ่มต้นหลอมกระบี่ให้เจ้าแต่เจ้าก็ต้องช่วยเฝ้าระวังให้ข้าด้วย ถ้ามีสัตว์อสูรตัวไหนเข้ามาใกล้ข้าในระยะ100 เมตรฆ่ามันให้หมดต้วนหลิงเทียนกล่าวบอกเสี่ยวจินเอาไว้ เสี่ยวจินรีบพยักรับรัวๆราวกับลูกเจี๊ยบเมื่อได้ยินคำสั่ง ร่างเล็กๆของมันกระโดดขึ้นมาเกาะบนไหล่ของต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยแววตาดุร้ายขึงขังพร้อมกวาดมองไปรอบๆด้วยความตั้งใจ ถ้าใครกล้ามารบกวนตัวชั่วร้ายตอนหลอมกระบี่ ข้าจะสับมันให้เละแล้วเอาไปทำลูกชิ้นการส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดครานี้ของเจ้าหนูตัวน้อยครานี้น่าสะพรึงนักเสียงเด็กสาววัยหัดพูดทว่ากลับกล่าววาจาน่ากลัวออกมาอย่างดุร้ายด้วยความมั่นใจห้าวหาญนี่มัน เรื่องนี้ทำให้ต้วนหลิงเทียนพูดไม่ออก นี่เจ้าหนูตัวนี้มันเป็นตัวเมียแน่หรือ ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวสลัดความคิดที่จะทำให้เสียสมาธิทั้งหมดออกไป ก่อนที่จะเริ่มหยิบวัตถุดิบออกมาจัดเรียงและเริ่มต้นหลอมสร้างกระบี่ ฟู่วัว ทันใดนั้นเองเพลิงสีเขียวมรกตพลันลุกพรึบขึ้นมาเหนือฝ่ามือของต้วนหลิงเทียน เปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับ 6 หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนตัดผ่านไปยังระดับวิญญาณแรกก่อตั้งได้สำเร็จตัวเขาก็สามารถยกระดับเปลวเพลิงหลอมโอสถและเปลวเพลิงหลอมศาสตราให้กลายเป็นระดับ 6 ได้แล้วเมื่อมีความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดการยกระดับเปลวเพลิงล้วนทำได้ในพริบตาเดียว อาจกล่าวได้ว่าตอนนี้เขาเป็นผู้หลอมศาสตราระดับ 6 และตอนนี้อาวุธวิญญาณระดับ 6 นั้นเขาสามารถหลอมสร้างมันขึ้นมาได้ง่ายๆหลังจากที่ข้าตัดผ่านมายังระดับวิญญาณแรกก่อตั้งข้าก็ยุ่งอยู่กับการบ่มเพาะพลังทำความเข้าใจพลังลมไม่ได้มีเวลาปรับแต่งอาวุธวิญญาณของตัวเองให้เป็นระดับ 6 เลยของเคอเอ๋อกับลี่เฟยก็ด้วยงอ เอาละก่อนอื่นข้าจะทำกระบี่วิญญาณให้เจ้าตัวเล็กนี่ก่อน เมื่อกลับไปนิกายแล้วข้าค่อยหลอมปรับอาวุธวิญญาณระดับ 6 อีก3เล่มต้วนหลิงเทียนตัดสินใจ ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็เริ่มสงบสติอารมณ์เริ่มต้นกระบวนการหลอมสร้างกระบี่วิญญาณ ฟู่วอ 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 ทักษะการหลอมสร้างของต้วนหลิงเทียนนั้นใครมาเห็นก็คงต้องตกใจวัตถุดิบลอยหล่องหลอมสลายกลับกลายเป็นสารเหลวที่อุดมไปด้วยแก่นแท้อันเป็นสาระสำคัญของวัตถุดิบ อีกทั้งการกระทำนี้เขายังหลอมวัตถุดิบครั้งละหลายๆชนิดทั้งที่ผู้อื่นทำได้เพียงทีละชนิดเท่านั้น ตอนนี้สายตาของต้วนหลิงเทียนจอดไปยังเรื่องราวงานฝีมือตรงหน้าตัดขาดจากสิ่งรบกวนรอบๆอย่างสิ้นเชิง ราวกับในโลกมีเพียงกองวัตถุดิบและการหลอมสร้างกระบี่เท่านั้นที่หลงเหลืออยู่ ถึงแม้วัตถุดิบพวกนี้จะไม่ได้นับว่าใหญ่โตอะไรมากมายแต่ต้วนหลิงเทียนก็ต้องกลั่นแล้วกลั่นอีกบีบอัดพวกมันจนเหงื่อไหลคลายย้อยเพื่อลดขนาดพวกมันให้เล็กลง นั่นเพราะกระบี่วิญญาณระดับ 6 ที่เขาจะหลอมสร้างคราวนี้มันมีขนาดกระจิ๋วหลิวเพื่อให้เหมาะกับเสี่ยวจินและนั่นมันทำได้ยากเย็นยิ่งนัก ยิ่งอาวุธวิญญาณระดับสูงขึ้นพลังวิญญาณที่ต้องใช้และสมาธิก็มากขึ้นทบเท่าทวีมาคราวนี้ยังต้องทำให้มันเล็กลงนับ10เท่า ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนทุ่มสมาธิหลอมสร้างอาวุธวิญญาณอยู่นั้นเจ้าหนูตัวน้อยก็พุ่งเป็นเส้นแสงสีทองออกจากไหล่ต้วนหลิงเทียนหลายครั้งหลายครา และเมื่อมันกระพริบวูบออกไปคราใดในรัศมี100เมตรรอบตัวต้วนหลิงเทียนก็บังเกิดซากศพสัตว์อสูรเพิ่มขึ้นมาอีกกองหนึ่ง สัตว์อสูรเหล่านี้ล้วนตายตกด้วยการลงมือจู่โจมเพียงครั้งจากเสี่ยวจิน เจ้าหนูสีทองตัวน้อยนี่จะอย่างไรก็เป็นถึงลูกหลานของหนูสวรรค์ยันตายกสมันยังมีสายเลือดอันบริสุทธิ์อีกด้วย ตอนนี้เมื่อมันกลายเป็นสัตว์อสูรปีศาจแล้วดูเหมือนว่ามันจะมีความสามารถในการจัดการสัตว์อสูรปีศาจที่อยู่ในระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่หนึ่งเหมือนกันได้อย่างง่ายดาย พริบตาเดียว2 ชั่วโมงก็พ้นผ่านไป เมื่อต้วนหลิงเทียนผละออกมาจากสมาธิเพื่อผ่อนคลายตัวเองเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเมื่อหันไปมองรอบๆรัศมี100เมตรรอบตัวเขา ตอนนี้รอบๆตัวเขา100เมตรดั่งจะก่อเกิดสายธารโลหิตหลั่งรินซากศพสัตว์อสูรกองทัพกันเป็นภูเขา ตัวชั่วร้ายเจ้าหลอมกระบี่ให้ข้าเสร็จแล้วหรือหนูสีทองตัวน้อยที่นั่งอยู่บนไหล่ของต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเล็กๆก่อนที่จะบ่นพึมพำออกมาน่าเบื่อยิ่ง มิมีสัตว์อสูรโผล่ออกมาครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ข้าก็ไม่กล้าปล่อยตัวชั่วร้ายเอาไว้คนเดียว แล้วไปไล่ทุบตีพวกมันข้างนอก มุมปากของต้วนหลิงเทียนกระตุกเมื่อได้ยินคำบ่นของเสี่ยวจิน ถึงจะมีสัตว์อสูรผ่านมาก็เถอะแต่สัตว์อสูรและสัตว์อสูรปีศาจนั้นต่อให้ไม่ฉลาดจะอย่างไรพวกมันก็ต้องพอมีสมองอยู่บ้างล่ะเมื่อพวกมันเห็นศพกองเป็นภูเขาเช่นนี้พวกมันยังจะกล้าเข้ามาอีกหรือ พวกมันจะเดินมาให้ถูกฆ่าหรือไร เจ้าหนูตัวจ้อยนี่ยังโง่งมนัก เอานี่ของเจ้าต้วนหลิงเทียนส่งกระบี่วิญญาณระดับ6ไปให้เสี่ยวจินมันก็ไม่รอช้ารีบเอื้อมมือน้อยๆสีชมพูออกมารับไว้ทันที โดยรวมแล้วลักษณะของกระบี่วิญญาณระดับ6นี้ก็เหมือนกันกับกระบี่วิญญาณทั่วไปเพียงแค่มันมีขนาดเล็กมากเท่านั้น หากจะใช้คำพูดจากชีวิตที่แล้วก็คงต้องบอกว่ามันเป็นกระบี่ของเล่นไซส์มินิ ประกายตาของเจ้าหนูขนทองตัวน้อยเรืองวูบเต็มไปด้วยความยินดีเนตรสีมรกตของมันชมดูกระบี่อย่างตื่นตาตื่นใจมือน้อยลูบไปตามใบกระบี่อย่างตื่นเต้น วูม พริบตานั้นเองเจ้าหนูตัวน้อยก็พุ่งร่างทะยานเหินเข้าไปในป่าแรกเริ่ม ตัวชั่วร้ายตามมาเร็วๆน้ำเสียงตื่นเต้นของเสี่ยวจินดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียนเขาทำได้เพียงส่ายหน้าไปมาพร้อมยิ้มเจือนๆดูท่าเจ้าหนูน้อยจะไปลองของซะแล้ว สัตว์อสูรหรือสัตว์อสูรปีศาจที่เจ้าตัวเล็กนี่เจอ น่าจะชะตาขาดแล้วต้วนหลิงเทียนไม่รอช้าใช้ออกด้วยวิชาท่าร่างเต็มกำลังเพื่อติดตามเสี่ยวจินไปเขารู้สึกสงสารสัตว์อสูรที่กำลังจะดวงกุดนักที่มันต้องมาเซ่นสังเวยวิญญาณภายใต้คมกระบี่เล่มจิ๋วของเสี่ยวจิน นอกจากนี้ยังดีที่เจ้าเสี่ยวจินยังชะลอความเร็วในการเหินร่างไว้อยู่บ้างหาไม่แล้วด้วยความเร็วตามปกติของเขาคงไม่มีทางวิ่งไล่มันทันเช่นนี้ หุ้มมมทันใดนั้นเองมีเสียงคำรามดังขึ้นมาเบื้องหน้า หนูขนทองตัวน้อยหยุดลอยค้างกลางอากาศอุ้งมือที่เผยกรงเล็บน้อยๆจับไปยังกระบี่วิญญาณระดับ6อย่างแน่นหนาคู่เนตรหยกจับจ้องมองไปเบื้องหน้าด้วยความตื่นเต้น ในขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนก็ตามมาได้ทันพอดี และเมื่อเขามองไปข้างหน้าเขาก็เห็นสัตว์อสูรเสื้ออำมหิตที่กำลังจับจ้องมายังเสี่ยวจินด้วยสายตาดุร้ายปากกระหายเลือดของมันอ้าออกเผยกลิ่นไม่พึงประสงค์และคาวโลหิตโชยหึงออกมา ครึ่งก้าวธรรมชาติเมื่อแผ่พลังวิญญาณออกไปสัมผัสต้วนหลิงเทียนก็สามารถรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของเสืออำมหิตเบื้องหน้าได้ในทันใด ระดับครึ่งก้าวธรรมชาติ ไม่ต้องกล่าวถึงตอนนี้ที่เจ้าตัวน้อยมีกระบี่วิญญาณระดับ6อยู่ในมือเลยด้วยซ้ำเพราะลำพังเจ้าเสี่ยวจินตอนไม่มีอาวุธมันก็อยู่ในระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นแรกอยู่แล้วนับว่าเหลือเฟือที่จะฆ่าเสือนี้ได้อย่างง่ายดาย หุ้มมมเสืออำมหิตครึ่งก้าวธรรมชาติกู่ร้องคำรามออกมาอย่างดุร้ายทว่าน้ำเสียงกลับแฝงไปด้วยความกริ่งเกรงมันรู้ดีว่าหนูสีทองตัวเล็กที่ลอยอยู่เบื้องหน้าไม่ใช่อะไรที่ง่ายดายสำหรับมันในแววตาคมกล้าของมันเริ่มเผยความหวาดกลัวออกมา แล้วทันใดนั้นมันก็ หนี ต้วนหลิงเทียนเห็นตำตาสัตว์อสูรดุร้ายอย่างเสืออำมหิตเลือกที่จะหันหลังกลับแล้ววิ่งหนีหางจุกตูดราวมุสิกพบวิลาน แต่มันยังจะหนีเสี่ยวจินพ้นหรือ วูบ เสี่ยวจินพุ่งร่างไปว่องไวดั่งลำสิงทองสีทองเพียงเสี้ยวพริบตามันก็ไปหยุดขวางหน้าเจ้าเสืออำมหิตเอาไว้ หุ้มเมื่อถูกขวางไว้เสืออำมหิตครึ่งก้าวธรรมชาติก็ร้องออกมาอีกครั้ง จี๊ดหนูตัวจ้อยไม่คิดให้อีกฝ่ายแผดเสียงอยู่ฝ่ายเดียวเสียงร้องเล็กแหลมดังขึ้นกลบเสียงคำรามของเสืออำมหิตจนมันต้องหุบปากหงอไปในทันใด และในขณะเดียวกันพลังงานต้นกำเนิดก็เริ่มพวยพุ่งพุ่งออกมาจากร่างหนูตัวเล็ก ถ่ายเทไปยังกระบี่วิญญาณเล่มจิ๋วในมือจนเริ่มเรืองรองส่องแสงออกมา จี๊ดหนูขนทองตัวเล็กร้องออกมาอีกครั้งก่อนที่จะเหวี่ยงกระบี่วิญญาณระดับ6ออกไปราวกับเส้นสายอัศนีพุ่งซัดรังสีกระบี่ไปยังร่างเสืออำมหิตครึ่งก้าวธรรมชาติโดยพลัน ทันใดนั้นเหนือศีรษะหนูน้อยพลังงานฟ้าดินก็เริ่มตอบรับความแข็งแกร่งฉายชัดออกมาถึงเงาร่างช้างแมมมอธโบราณเพื่อแสดงความแข็งแกร่งและทั้งหมดนับได้2,800 ตัว คลื่นนน ฉัว ร่างของเสี่ยวจินกระพริบวูบด้วยความเร็วสูงเสียงแหวกฝ่าอากาศของรังสีกระบี่ก็ดังหวิดหวิวขึ้นมา ต้วนหลิงเทียนเพียงเห็นว่ามีอะไรกระพริบวูบเปล่งแสงขึ้นมาในชั่วพริบตาเท่านั้นและสิ่งที่ได้เห็นต่อมาก็คือสัตว์อสูรเสืออำมหิตครึ่งก้าวธรรมชาติถูกผ่ากลางร่างแยกเป็นสองเสี่ยงตกตายอนาถ กระบี่วิญญาณระดับ6ของเสี่ยวจินที่ต้วนหลิงเทียนหลอมสร้างให้สามารถเพิ่มพูนความแข็งแกร่งได้ถึง 40% จี๊ดจี๊ดหนูสีทองตัวเล็กพุ่งร่างกลับมายืนบนบ่าต้วนหลิงเทียนในแววตาของมันเผยให้เห็นถึงความตื่นเต้นดีใจ น่าเกรงขามน่าเกรงขามยิ่งน้ำเสียงเด็กสาวตัวน้อยดังขึ้นในหูของต้วนหลิงเทียนอีกครั้งอย่างชื่นชม ส่วนเจ้าตัวกำลังชมดูกระบี่ในมืออย่างตื่นตาตื่นใจ ทว่าทางด้านต้วนหลิงเทียนนั้นตอนนี้เมื่อได้ยินเสียงเด็กสาววัยกำลังหัดพูดเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ารักเลยสักนิดกลับกันในใจเริ่มบังเกิดความหวาดผวาหนาวเหน็บขึ้นมา เจ้าหนูขนทองตัวน้อยนี่ทำไมมันถึงได้ดูร้ายนักเล่า ไปต่อไปต่อต้วนหลิงเทียนเพิ่งไปชำแหละคุยหาแกนอสูรของเสืออำมหิตครึ่งก้าวธรรมชาติเสร็จ ก็ได้ยินเสียงเจ้าตัวเล็กชักชวนไปฆ่าผู้อื่นอย่างคึกคักอีกแล้ว กล่าวจบเสี่ยวจินก็พุ่งทะยานออกไปนำพาเขาเข้าไปในป่าลึกไม่คิดจะรอคำตอบสักคำเจ้าตัวน้อยดูเหมือนจะติดใจซะแล้วต้วนหลิงเทียนยิ้มออกมาอย่างขมขื่นในขณะที่ติดตามไปและตอนนี้ท่าทางของเขาก็เผยให้เห็นถึงความเคร่งเครียดจริงจังขึ้นมา เพราะเขารู้ดีว่าหากยังเข้าไปลึกเช่นนี้ก็มีโอกาสพบสัตว์อสูรปีศาจในป่าแรกเริ่มนี้ได้ สัตว์อสูรปีศาจที่อ่อนแอที่สุดก็อยู่ในระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นแรกแล้วความแข็งแกร่งของพวกมันเรียกได้ว่าเท่าเทียมกับเสี่ยวจิน อย่างไรก็ตามเจ้าเสี่ยวจินมันมีกระบี่วิญญาณระดับ6ให้ใช้ตราบใดที่มันไม่ไปเจอสัตว์อสูรปีศาจระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่2หรือเหนือกว่านั้นมันย่อมไม่มีอันตรายใดๆหลังจากนั้นไม่นานต้วนหลิงเทียนและเสี่ยวจินก็ได้พบกับสัตว์อสูรปีศาจระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นแรกเข้าจริงๆและก็อย่างที่ต้วนหลิงเทียนคาดเอาไว้ไม่มีผิดสัตว์อสูรปีศาจระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นแรกนั้นไม่อาจตอบโต้เสี่ยวจินได้เลยกระบี่เดียวตายตกไร้ต่อต้าน เอาละเสี่ยวจินพอได้แล้วอย่าเข้าไปลึกนัก ต้วนหลิงเทียนลอบปาดเหงื่อเย็นเมื่อเห็นเจ้าหนูตัวน้อยยังคงคึกคักอักโขยังต้องการบุกเข้าไปลึกกว่านี้อีกหลังจากที่สังหารสัตว์อสูรปีศาจระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นแรกไปแล้วแท้ๆสหายน้อยตัวนี้ดั่งลูกวัวไม่หวั่นหวาดพยักอย่างแท้จริง อาจเป็นเพราะนางเองก็เข้าใจได้ถึงความหมายและอันตรายในวาจาของต้วนหลิงเทียนทำให้ถึงแม้นางจะฮึดฮัดไม่พอใจอยู่บ้างแต่สุดท้ายก็เชื่อฟังแต่โดยดีกลับมานั่งอย่างสงบเสงี่ยมบนไหล่ของต้วนหลิงเทียน ตัวชั่วร้าย กระบี่นี้ดียิ่งนัก เสียงเล็กๆถูกส่งผ่านด้วยพลังงานต้นกำเนิดมายังต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง นี่เจ้าไม่เรียกข้าว่าตัวชั่วร้ายไม่ได้หรือต้วนหลิงเทียนอ่อนใจไม่น้อยเมื่อได้ยินเสียงเรียกหาถึงจะไม่ได้อะไรมากมายแต่การที่ถูกเจ้าตัวน้อยเรียกแบบนี้ก็ทำให้ในใจมันรู้สึกตะหงิดหงิด ไม่ได้น้ำเสียงของเจ้าหนูตัวน้อยกลับเด็ดขาดนักไม่เหลือช่องว่างให้สนทนาโต้ตอบแม้แต่น้อย ถ้าเจ้าเรียกข้าว่าตัวชั่วร้ายแบบนี้ต่อไปข้าไม่ยกระดับกระบี่วิญญาณให้เจ้าแล้วนะ ต้วนหลิงเทียนยิ้มออกมาพร้อมรีตามองไปยังเสี่ยวจินประกายตาเรืองวูบขึ้นมาราวกับจะบ่งบอกว่า เสร็จข้าแน่ แล้วยกระดับที่ว่านั่น มันคืออันใดหรือ คำกล่าวของเสี่ยวจินทำให้ต้วนหลิงเทียนเดินสะดุดไปวูบหนึ่งท่าทางสหายน้อยตัวนี้จะไม่รู้เรื่องความแตกต่างระหว่างอาวุธวิญญาณระดับต่างๆด้วยคำอธิบายอย่างอ่อนใจของต้วนหลิงเทียนไม่นานเจ้าหนูตัวน้อยก็เข้าใจเรื่องราวได้ทั้งหมดตอนนี้เองประกายตาสีมรกตของมันหมองมัวลงไปเล็กน้อย ก่อนที่จะกล่าวออกมาเสียงอ่อนๆแต่ เห็นกันอยู่ชัดๆว่าเจ้าเป็นตัวชั่วร้ายนี่นา แล้วทำไมข้าเรียกเจ้าแบบนี้ไม่ได้เล่า เฮ้แล้วข้าไปเป็นตัวชั่วร้ายตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยต้วนหลิงเทียนอึ้ง ฮึคนชั่วร้าย ทำผิดแล้วกล้าไม่ยอมรับหรอหนูขนทองจับจ้องไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาเอาเรื่องก่อนที่จะค่อยๆกล่าวออกมาเจ้าช่วยเจ้างูบ้าสองตัวนั่นรังแกข้าในอดีต แล้วเจ้ายังกล้าบอกข้าว่าเจ้าไม่ใช่คนชั่วร้ายได้อีกหรือ ต้วนหลิงเทียนตะลึงค้างไปในทันใด มาตอนนี้เขาก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนั้นเขาทำอย่างที่เสี่ยวจินมันว่าจริงๆเรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่เขาประมูลเจ้าหนูขนทองนี่ในโรงประมูลของเมืองวายุทมิน เขาเองก็เคยเห็นคนที่แค้นฝังใจมามาก แต่ไม่เคยเห็นหนูแค้นฝังใจไม่เลิกเช่นนี้มาก่อนเลย ต้วนหลิงเทียนไม่คิดด้วยซ้ำว่าเรื่องเล็กๆแค่นั้นจะถูกเจ้าตัวน้อยจำฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้ เอาละละงั้นต่อไปข้าจะไม่ช่วยพวกมันรังแกเจ้าอีกแล้วดีหรือไม่ต้วนหลิงเทียนมองไปยังหนูตัวน้อยแล้วค่อยๆคิดไปในใจบางทีเมื่อเจ้าพวกเสี่ยวเฮยกับเสี่ยวไปกลับมาคราวนี้สำหรับเรื่องที่จะเอาชนะเสี่ยวจินข้าคงไม่ต้องให้ความช่วยเหลืออะไรพวกมันแล้วล่ะ แล้วเจ้าจะให้ข้าเรียกว่าอะไรต้วนหลิงเทียนเบิกตากว้างขึ้นเขารู้ได้ทันทีว่าเจ้าหนูตัวน้อยยินยอมประนีประนอมกับเขาแล้วในเมื่อเจ้าเรียกเคอเอ๋อว่าพี่สาวเคอเอ๋องั้นเรียกข้าว่าพี่ใหญ่หลิงเทียนแบบนี้เป็นไงดีหรือไม่ พี่ใหญ่หลิงเทียนแม้ว่าเจ้าหนูตัวน้อยจะไม่เต็มใจเชื่อฟังสักเท่าไหร่ แต่เมื่อได้สัมผัสกับความเลิศล้ำของกระบี่วิญญาณแล้วก็บังเกิดความติดใจขึ้นมาและดูท่าว่านางเองก็คิดพึ่งพากระบี่วิญญาณนี้ไม่น้อย ภายใต้การล่อลวงของอาวุธยอดเยี่ยมเช่นนี้ถึงเจ้าหนูน้อยจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ด้วยสัญญาของต้วนหลิงเทียนสุดท้ายนางก็เลือกที่จะยอมทำตาม เอาล่ะ พวกเราควรกลับได้แล้ว ป่านนี้เคอเอ๋อน่าจะออกมาแล้วต้วนหลิงเทียนยังกล่าวไม่ทันจบคำ สีหน้าของเขาก็กลับกลายเป็นร้ายแรงขึ้นมา นั่นเพราะพลังวิญญาณที่แผ่ซ่านใช้ออกด้วยจิตสัมผัสนั้นจับความเคลื่อนไหวและยังถึงกลิ่นอายน่าสะพรึงกลัวบางอย่างได้ มันเป็นกลิ่นอายของสัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่สอง รีบไปเร็วเข้าต้วนหลิงเทียนไม่กล้ารอช้าลังเลอะไรรีบใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดด้วยวิชาท่าร่างเมฆลมประสานเคลื่อนคล้อยพุ่งปราดออกไปอีกทางด้วยความเร็วดั่งพายุพัด จุดหมายปลายทางแน่นอนว่าต้องเป็นการออกไปจากป่าแรกเริ่ม ฟุบ ทว่าเมื่อต้วนหลิงเทียนก้าวขาพุ่งร่างไปได้ไม่ทันไรเงาร่างหนึ่งพลันกระโจนออกมาพร้อมสายลมกันโชกหอบใหญ่ขวางทางต้วนหลิงเทียนเอาไว้พร้อมแผ่พลังกดดันน่ากลัวออกมา พี่ใหญ่หลิงเทียนมันตามมาทันแล้วทันใดนั้นเสียงเล็กๆดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียนอย่างรวดเร็ว ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะหรี่ตามองอย่างเคร่งเครียดข้าเห็นแล้ว อาวู ตอนนี้ปรากฏร่างหมาป่าตัวเขื่องยืนจังก้าขวางหนทางเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนเอาไว้ หมาป่าตัวนี้สูงถึง3 เมตร ปากของมันเต็มไปด้วยคมเขี้ยวกระหายเลือดดูท่าแล้วมันน่าจะสร้างปัญหาให้ต้วนหลิงเทียนได้ไม่น้อย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันยังเป็นถึงสัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติชั้นที่สอง ต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงความอันตรายของสถานการณ์และรู้สึกถึงความอ่อนแอของตัวเองได้อย่างดีทั้งยังมีความเกรี้ยวกราดขุ่นเคืองท่วมท้นในใจสายตามองไปยังเสี่ยวจินด้วยความตำหนิเสี่ยวจิน เจ้าทำเรื่องแล้วเห็นหรือไม่ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าคึกคะนองอยากเข้ามาในป่าลึก พวกเราคงไม่ต้องเจอกับมันเช่นนี้ ตอนนี้พวกเราทั้งคู่เผลอๆจะไม่รอดกลับบ้านแล้ว ถึงแม้เจ้าเสี่ยวจินจะมีกระบี่วิญญาณระดับ6จนทำให้มีความแข็งแกร่งถึง 2,800 ช้างแมมมอธโบราณแต่สัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่2ตัวนี้เพียงความแข็งแกร่งของตัวมันเองก็มากถึง3 000 ช้างแมมมอธโบราณแล้ว ต่อให้เสี่ยวจินมีกระบี่วิญญาณระดับ 6 ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน ทันใดนั้นในหูต้วนหลิงเทียนก็สั่นสะท้านเพราะมีเสียงเล็กๆเจ้ยแจ้วของเจ้าหนูตัวน้อยดังขึ้น ฆ่ามัน แล้วเจ้าฆ่ามันได้หรือไง ต้วนหลิงเทียนมองไปยังเสี่ยวจินด้วยสายตาดุดุ ทันใดนั้นพริบตาต่อมาต้วนหลิงเทียนก็เห็นแสงสว่างวูบบนไหล่ทั้งยังได้ยินเสียงแหวกฝ่าสายลมด้วยความเร็วสูงพุ่งไปยังหมาป่าตัวเขื่องที่มีระดับบ่มเพาะแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่สอง เสี่ยวจิน สีหน้าต้วนหลิงเทียนซีดลงโดยพลันเขาไม่คิดเลยว่าเจ้าหนูตัวน้อยจะกล้าหาญชาญชัยได้ถึงขนาดนี้มันกล้าพุ่งไปเผชิญกับอีกฝ่ายซึ่งซึ่งหน้า สายตาของต้วนหลิงเทียนเผยความกังวลออกมาทั้งในใจยังวิตกหนักหนา ทว่าพริบตาต่อมาเรื่องราวตรงหน้าก็แทบทำให้ต้วนหลิงเทียนเป็นใบ้ เพราะในขณะที่เจ้าหนูขนทองตัวน้อยชักกระบี่พุ่งไปอย่างอาจหาญนั้นเหนือร่างของมันปรากฏเงาร่างช้างแมมมอธโบราณขึ้นมา 2,800 ตัวทว่า พริบตาต่อมากลับมีเงาร่างช้างแมมมอธโบราณปรากฏขึ้นมาอีก500ตัวอย่างอัศจรรย์